หนูอยู่นี่ เออมันไม่ชอบให้อุ้มนะ มันกำลังวิ่งไล่จับไอ้หนูตัวนี้อยู่บึ้ม อร่อยอ่ะเนี่ยรสเนี้ยอร่อยกว่ารสช็อกโกแลตบรูค <laughs> ตลกอ่ะ จ่ายค่าไฟยังคะเออ น่าจะยัง เดี๋ยวรีบไปจ่ายนะจ๊ะเยี่ยมเห็นไหม เฮ้ยวันนี้สิ้นเดือนแล้วยังไม่สิ้นเดือนเลยเนี่ย ยังไม่สิ้นเดือนเลย ให้ดู แมวที่ร้ายกาจขนาดนี้ ไปไหนละ หนูอยู่ไหน มันเข้าไปอีกแล้วเนี่ยแล้วมันทำแบบนี้โอ้ยหายไปไหนแล้วไป อะไรของมันก็ไม่รู้อะ โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตืดตืดแต๊ดแต๊ดไฟพุบพับวุบวับแวบแวบ คือวิ่งอยู่แบบนี้แหละ ทั้งวันอะทุกคน วิ่งอยู่แบบนี้ทั้งวัน นะกดตะกร้ากันด้วยนะคะ กดตะกร้ากันด้วยนะคะทุกคน ขาสั้นขยันวิ่งขาสั้นขยันซอย <laughs> มันจะจับได้กี่โมงไม่ <coughs> ไม่มี จุดสิ้นสุดนะคะสำหรับ กิจกรรมนี้ วิ่งได้ทั้งวัน วัยกำลังดื้อจริง น้องเตี้ยไป <laughs> น้องเตี้ยไปไหนคะอ้าวน้องแค่ขาสั้นเองผิดอะไรอะ พี่เมย์ยิ้ม โอนล้านหนึ่ง โอนได้เลยนะ กีบ ทำไมไม่อ่านให้จบก่อนวะ หนึ่งล้านกีบก็โอนมาเอาหมด ไม่สนน่ะโอนมาเลยมุดรูอะไรมา เออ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 ไม่ชอบไม่ชอบกำลังจับหนูอยู่ ไม่ได้ว่างนะคะเออเขากำลังจับหนูอยู่ ทำตัวเป็นนายพรานเป็นวันหนึ่ง จริงๆแล้วเป็นแค่แมวไม่รู้ตัวหรอก พี่มีซื้อบรูคให้หนูสักตัวได้ไหมคะไม่ได้ <laughs> ซื้อให้ตัวเองคิดแล้วคิดอีกเลยอะแพงแพง คนชี้เหมือนลูกช้างอันนี้ก็จริง สงกรานต์ปีนี้ไปไหนคะ no plan เลยทุกคนทุกคนไปไหนกันอะบอกมั้งสิ ไปเที่ยวไหนกันบอกหน่อย อยู่บ้าน นี่คงไม่เล่นน้ำอยู่แล้วเพราะว่าไม่ชอบ พี่มิน spoil พี่บรูคไหมสุดๆสุดๆแต่ไม่มาก งงปะ นี่ไม่ชอบเล่นน้ำสงกรานต์อะ มันแบบ คือไม่ชอบให้ตัวเองเปียกเฉอะแฉะแล้วแบบ รู้สึกว่าสภาพคนเราเวลาที่เปียกมัน จริงๆมันจะดูดีหรือไม่ดูดีไม่เกี่ยวหรอกแต่เราไม่ชอบเรารู้สึกว่า ทำไมเสื้อผ้าเราต้องมาเปียกอย่างนี้ด้วยเนี่ยแล้วทำไมหัวเราต้องเปียกแบบแปร่แบบนี้ด้วยเนี่ย ทำไมเราต้องทำตัวแบบเฉอะแฉะ อับชื้นแบบนี้ด้วยในเวลาหลายชั่วโมงคือคิดแบบนี้ ก็เลยไม่สนุก <laughs> อะไรอะถ้างานเฟสล่ะไปไหมคะ เมื่อก่อนนะเคยเป็นคนที่ งาน อี ดี เอ็ม Festival ในไทยเนี่ยคือต้องไปทุกงานเลยปีสมมติปีหนึ่งมีสิบงานไปทุกงานอาจจะไปเก้า เพราะว่ายังไม่ค่อยมีตังค์ก็พยายามดิ้นรน ที่จะไป แต่เลิกไปมาแล้วประมาณ เลิกไปประมาณห้าปีแล้วที่ไม่ได้ไปเลยแล้วก็ รู้สึกว่าไปแล้วก็ไม่สนุกแล้วไม่ enjoy รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบ <laughs> มาเบียดทำไมเบียดทำไมไม่ชอบ แล้วก็ยืนดูดบุหรี่แล้วก็อัดกันอยู่ตรงนั้นแล้ว คนที่ยืนอยู่ก็ต้องดม ทุกอย่างมันขมุกขมัว เบียดเหม็น อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ไม่สนุก คือเมื่อก่อนก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ แต่สนุก แต่พออยู่ดีๆ มันไม่สนุกขึ้นมาเฉยเลยอะแบบอยู่ดีมันพลิกอย่างเงี้ย เป็นแบบเคยจำได้เลยครั้งสุดท้ายที่ไปอะไปยืน แล้วก็แบบ ไปกับเพื่อนประมาณสิบคน ไปกับเพื่อนประมาณสิบคนแล้วทีเนี้ย เหมือนเพื่อนจะแบบ เหมือนเราก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งในแก๊งนึกออกไหมเรารู้สึกว่าคิดในใจตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วว่าหืมกูอยากกลับมากเลยเนี่ยทำไงดีอะไรเงี้ย จะกลับแบบมองซ้ายมองขวาจะหาทางกลับอย่างเดียว แล้วแบบพอบอกเพื่อนว่าจะกลับเพื่อนแบบ ไม่คือถ้ามีนากลับทุกคนกลับหมดอ้าวเรารู้สึกว่าเราก็ทำตัวไม่ถูกละคือเหมือนถ้าเรากลับเราจะทำให้เพื่อนที่กำลังแบบโคตรสนุกอยู่ตรงนั้นต้องแบบกลับหมดอะไรเงี้ย สุดท้ายเป็นไงรู้ป่ะทุกคนหนูยืนแบบคิดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหนูกลับเลย <laughs> แล้วทุกคนก็กลับหมด หลังจากนั้นหนูไม่ไปอีกเลยเพราะหนูรู้สึกว่าแบบเหม็นเว้ยไม่สนุกอะอะไรก็ไม่รู้ อืม คือช่วงหลังหนูไม่หนูชอบถ้าหนูไปเที่ยวผับ หนูก็ไปผับที่เป็นผับเพลงอีดีอีดีเอ้ยผับเพลงฮิปฮอปคือเปิดเพลง อี ดี เอ็ม มาหนูไม่หนุกแล้วอะหนูรู้สึกว่าแบบหนวกหู อืม เริ่มรำคาญ เริ่มแบบ ไปนั่งคุยกันแบบกินเบียร์ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ อืม แล้วมันจะมีประเภทพวกยืนสูบบุหรี่แล้วก็พ่นอย่างเงี้ย แล้วเหมือนเราต้องดมอะเราแบบอ้ากูอยากตายตรงนี้เลยเล่าโมเมนต์ตอนเจอไผ่หลิวหน่อย หนูไม่รู้ว่าไผ่หลิวจะมาวันนั้นอะพอ พอไปถึงที่โรงแรมแล้วแฟนคลับเพิ่งบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไผ่หลิวมาอ้าวจริงจริงเหรอคือไม่คิดว่าน้องจะมาไงไอชาลอตอะไรเนี่ย <laughs> นั่นแหละก็แบบดีใจเพราะไม่ได้เจอน้องคือจริงๆนี่ว่าทุกคนดีใจหมดอะเพราะทุกคนไม่ได้เจอน้องเลยสามสี่เดือนอะนั่นแหละ แต่ล่าสุดไผ่หลิวบอกว่าไลน์บอกว่า เดี๋ยวไว้ว่างไปกินข้าวกัน แต่ว่าหนูไป หนูไปเที่ยวกลางคืนไม่ได้นะ ไม่ได้แล้วเขาห้าม อืมเขาไม่ให้เที่ยวแล้ว เป็นดาราแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ไม่ใช่ดาราเป็นไอดอลแบบเต็มตัวแล้วนะคะ จะไปยืนเต้นเย้ยวๆในผับไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวภาพลักษณ์ไม่ดี เออ <laughs> เห็นไหมล่ะ นี่แหละวิถีไอดอล พี่ไผ่หลิวไปอีกกี่ปีคะ ไม่แน่ใจอ่ะทุกคน แต่เห็นบอกว่าประมาณสามปีนะ ถ้าจำไม่ผิด สวัสดีครับพี่มินคนหล่อ สวัสดี ไหว้พระเถอะ <laughs> ไปไหนก็น้องเดบิวต์ไงทุกคน รีวิวชาลอตหน่อย อืม ดูอยู่พอดีเลยเนี่ย ยังดูอยู่ว่าชาลอตไปแล้วมั้ง หยุดกินก่อนดีกว่า ตอนนี้ เมื่อไหร่จะย้ายมาอยู่เชียงใหม่ ก็บอกแล้วว่าย้ายตอนอายุสี่สิบ เดี๋ยวอายุสี่สิบจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่นะคะ ใครเป็นชาวเชียงใหม่รอเลย ถึงวันนั้นคุณอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับเราละ อาจจะแบบอีแก่นี่ใครเนี่ย อะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> ฝุ่นเยอะนะ ไม่เป็นไร ยังมีเวลาอีกสิบกว่าปี อีกสิบกว่าปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ เผื่อสิบกว่าปีข้างหน้าเนี่ยจะพอมีนายกคนไหนที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้บ้างนะคะ ก็เฝ้ารอ อาจจะเหมือนกรุงเทพไปแล้ว อากาศเชียงใหม่ดีขึ้นหรือยัง ไม่รู้เลยอ่ะ น่าจะแย่อยู่นะตอนเนี้ย ถ้าดูจากในข่าวล่าสุด อยู่ที่สามัญสำนึกของผู้คน ค่ะ พี่บุ๊กมองอะไร ไม่กินแล้วดีกว่า อ้วนเกินละ วันนี้ก็แย่ค่ะ ไหนมีใครอยู่ในนี้ที่แบบอยู่เชียงใหม่บ้าง เดี๋ยวให้คนเชียงใหม่มาบอก บุ๊กมานอนตรงนี้มา บุ๊กมานอนตรงนี้ดีกว่า นอนตรงนี้แหละ นอนตรงนี้แหละ โชว์ตัวหน่อย กดตะกร้ากันด้วยนะครับ กี่เดือนคะสองเดือน อยู่เชียงใหม่ครับ เป็นไงวันนี้อากาศเป็นไงบ้าง ร้อนมาก เออ ร้อนทุกที่อ่ะ นี่คือแบบถ้าไม่ได้มีงานไม่ได้มีธุระอะไรก็คือจะไม่ออก ว้าย <laughs> โอ้ no คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณโรยตัวแบบนั้นได้ไง หืม พุ่งเหรอ <laughs> จุ๊บจุ๊บก่อน อืม อืม พี่บรูค พี่บรูคบอกเขากดตะกร้าหน่อย เอาแล้ว <laughs> น้อยอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะ เอ้ย ไม่เอาไม่ขึ้นนั้น ลงไปเลย ลง ดูสิ ทำแบบนี้ได้ไงกัน พ่อปล่อยพี่บรูคนะ พ่ออะไรล่ะ ผมยาวขนาดนี้ อืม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  กระโดด เข้าจมูก กอไก่ เพื่ออะไร ตั้งชื่อเม่นแคะให้หน่อย ชื่อ ชื่อ ชื่อเสียม จบ กินนมแล้วกินนมอัดเม็ดแล้วปากเหม็นเลยอะ ใครเคยเป็นบ้าง เหมือนมันหมักหมมที่ลิ้นอะ ปากเหม็นเลยอะ พอกินนมอัดเม็ดอะ จะอ้วกอะ แต่กินต่อ จริงมันได้กลิ่นเลยอะ สงสารเม่นอะ ไม่ต้องไปสงสารมันหรอกค่ะ เราต้องสงสารตัวเองก่อนตอนเนี้ย เม่นมันก็ใช้ชีวิตสุขสบายของมัน มีคนเลี้ยง <laughs> อะไรอะ อย่านะ พี่มีนอมไว้ อมอะไร อมอะไร คนที่ออฟฟิศออกไปซื้อชาเย็นแล้วเป็นฮีทสโตรกอยู่ ไอ ซี ยู ค่ะ หุ้ยน่ากลัวมากอะ จริงเหรอ เฮ้อ มันขนาดนั้นเลยเหรอที่กรุงเทพเหรอหรือว่าที่ไหน ไม่ออกละถ้างั้น ออกตอนคืน <laughs> ร่างกายปรับไม่ทัน พี่กินนมลูกวะคะอะไรอะ อะไรอะ นี่เพิ่งล้มหัวฟาดพื้นแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วอ้าวได้ไงอ่ะมีแต่คนไม่สบายเหรอเนี่ย กินหมดไหมคะที่สั่งมาสามอย่างไม่หมดเลยคือทั้งสามจานเนี่ยลดลงไปไม่กินไปจานละสองคำ โคตรน้อยอ่ะ สั่งมาสองอย่างตอนแรกเราคิดว่าเราอ่ะกดเกิน กดเราคิดพอเห็นเห็นข้าวมาเราก็คิดว่าเรากดไปสามอย่างหรือเปล่าแบบมือไปโดนอะไรเงี้ย แต่พอเข้าไปดูในออเดอร์คือกดไปสองอย่างจริงจ่ายตังสองอย่างแต่เขาให้มา ไม่อร่อยหรออร่อยแต่มันเยอะอะเยอะมาก เออมีคนบอกผมยาวแล้วนิดหน่อยนิดเดียวเอง เขาแถมอืมจังซี่ แต่งหน้าไหมคะไม่ได้แต่งหน้าค่ะตอนนี้หน้าสด ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำงานก็จะไม่แต่ง ต้องพักผิว สปอยพรุ่งนี้หน่อยพรุ่งนี้นะคะเป็นไลฟ์กับเซริเซ่นะคะ ธีมสงกรานต์เด้อรอดูได้เลยส่วนใครที่อยากไปหาหน้างานไปได้แต่เข้าไปลงชื่อในด้อมก่อนนะเขาจะได้เตรียมเขาจะได้เดาถูกว่าเอ้ยประมาณไหนที่พอหรือเปล่า นะจ๊ะ พรุ่งนี้อยากไปหาแต่เหมือนจะต้องกลับต่างจังหวัดเลยเฮ้ยไม่อะเสียใจอะมาก่อนดิ รอข้างนอก จริงๆข้างในสตูมันก็มีที่นะแต่อยู่ที่ว่าเราไปเยอะไหมถ้าไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็น่าจะพออยู่ จริงค่ะพี่ พรุ่งนี้กี่โมงพรุ่งนี้ไลฟ์ทุ่มหนึ่งน่าจะไปถึงประมาณหกโมงครึ่ง แถวไหนของนนท์คะไกลจากกทมไหมไม่ไกลไม่ไกลทุกคน ไม่ได้ไกลขนาดนั้นแต่แค่ซอยที่เข้าไปก่อนจะถึงอะมันมันเปลี่ยวนิดนึงกับพี่อุ้มเหรอใช่พรุ่งนี้ไลฟ์สองคนจ้ะ พรุ่งนี้ลุคไหนอะมินเบบ <laughs> พรุ่งนี้เป็นลุคแบบวันสงกรานต์นะคะ ไม่มี เบบมงเบบมีนมีนเบบอะไร ไม่ต้องแบ่งแยกขนาดนั้นทุกขณะจิต <laughs> ส่ง Google Map ให้ในด้อมแล้วนะทุกคนเข้าไปดูได้ว่าเออมันอยู่ช่วงไหน นางสงกรานต์แน่ๆ พี่บรูคไปไหนอยู่นี่ นั่งสลอนต่อนแต่นอยู่นี่แหละ เขาไม่ชอบเข้ากล้องนะคะ เขาไม่ชอบเป็นแบบเซเลบที่แบบ ดูนี่สิฉันน่ารักอะไรขนาดนี้ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ขอดมปากหน่อย นะคะอยู่ในห้องมันอยู่ได้ เดี๋ยวเราก็กลับมาบรูคเพศไหนบรูคเพศผู้เป็นตัวผู้ค่ะ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมคะพรุ่งนี้ไลฟ์ทุ่มหนึ่งของ เซลิเซ่นะทุกคน สั่งน้ำพริกสามกระป๋องแล้วขอบคุณค่ะ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้เปิดแอร์ให้นะคะเปิดพัดลม <coughs> เพราะว่าห้องเนี้ย ห้องเนี้ยมันเย็นมากต่อให้ไม่เปิดแอร์มันก็แบบ ไม่ร้อนอะคือพื้นเนี้ยจะเย็นเย็นตลอดแล้วก็เปิดแค่พัดลม ไปไม่ได้นะอืมไม่อะ ใครที่ไปหาไม่ได้ก็อย่าลืมรอดูหน้าไลฟ์ด้วยนะหนึ่งทุ่มตรงเจอกันที่ TikTok อุ้มนะทุกคน นั่งดูให้กำลังใจหน่อยถึงสองทุ่ม นะจ๊ะ รับรองไม่ผิดหวังมีอะไรมาให้ดูแบบจึ้ง พี่บรูคฉี่เป็นที่หรือยังบรูคไม่เคยฉี่นอกกระบะทรายเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกคนคือ ฉี่อึในกระบะทุกครั้งและกลบมิดด้วยไม่เคยฉี่ข้างนอกเลย พี่ได้นั่งรถใหม่พี่อุ้มยังเขายังไม่ได้ซื้อนะคะใจเย็นๆเขากำลังตัดสินใจอยู่ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะซื้อแน่ๆแหละแต่เขายังไม่ได้ซื้อตอนนี้นะคะ มีแมวหลายตัวอยากทำฟาร์มแมวไหมไม่อยากค่ะเรารู้สึกว่า ในความคิดเราคือ ไม่รวยหรอกแล้วก็ขายยาก ทำอย่างอื่นรวยกว่าก็เลยไม่รู้จะทำทำไม ไม่ได้อยากค่ะคือแค่ชอบเฉยๆชอบเลี้ยงแต่ไม่ได้อยากทำเป็นอาชีพ กุ๊ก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 ไอเทียเข้ามาดูนะทำไรอ่ะเทีย พี่มีนตั้งชื่อแมวไม่ตั้งละเหนื่อยละ <laughs> ไม่ตั้งอะไรแมวอะไรสิบสองตัว แมวหรือทีมฟุตบอล อย่ามายั่วโมโหนะคะ <laughs> ถ้าคนมาซื้อขอซื้อพี่บุ๊คขายไหม ไม่ขายค่ะ ไม่ได้ทำร้านขายแมว อ้าว ถามอะไรกันเนี่ย เทียบอกมาดูคนสวย แหมไอเทียวันนั้น ไอเทียนี่มัน top form ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะทำอะไรเนี่ย วันนั้นเทียกลับกี่โมงอะนี่แอบกลับตอนตีสาม ไปไหนแล้วไม่เห็นคอมเมนต์ที่เทียเลย ไหนวะ บุ๊กหลับไหนอะ